กลาบสบายดีคอแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะมืูลนิกาตอนห้าปีชูช่องประมาณชาแนลอีกแล้วพี่น้องนี่มาอยู่ที่เกลื่นเอวยวันตาคือเก้าพี่น้องมืูลนิกามาปั๊บนาดินเนาะเพื่อเขากะสิได้เทพื่นหนาเฮือนของเอื้อวันตาเพื่อนที่เขากันที่เขาว่าไปเมื่อก่อนนั่นเนาะมันถืมาปั๊บนาดินให้เอื้อวันตาเลยกะเทพื้นให้เอื้อให้เอื้อดเพื่อนเนาะมืูลนิกาเหามาอยู่ที่เกิื่อนเอวยวันตาและเขากะ ปั๊บไปส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเพราะว่าเขายังหมดถ่ายทริปถ่ายคลิปเนาะนี่เขากลับมาปั๊บให้มันละเอียดนะครับเขาขับทีเทพื้นว่าเขาไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดฮอดไปตอนเขาเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนนั้แล้วพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำกันว่าพี่น้องไปเบิ่งเลยพี่น้องโอ้ปั๊บนาดีนนาะพี่น้องเนาะกะ เหลือแต่ดินทรายกองใหญ่พี่น้องนะกะมองต่อนี่พี่น้องเขาก็สิได้เอาจักเนาะแล้วเอาจักสติงมาปาดออกปาดผิดมันเองพี่น้องเตะเตะโตขรัวนี่กับกองทรายใหญ่กองนี่พี่น้องตอนนี้กะ่นได้เอาจักมาแล้ว เป็นมาแล้วเดี๋ยวแล้วพอสักพักหนึ่งเนาะ

cái nóc mưa chắc cái chỗ này hết luôn <laughs>

Ừ. Rồi đẹp sư áp em đấy. Ừ. Đi lung lung. đấy Hả? Quá ừ. dạ, năm đấy. Áo oh... à, súp. Để, hài, hài. Mà, năm ban chắc cầm vào đây. Đúng không? chào song con lẽ nó lấy sổ xem không van, hả? hả? à? ôi, máy xơ, nghe, thấm đây là luôn mà ha, nghe, anh anh này đây chai, anh này ให้ได้เลยนี่ผมคเกลี้ยกล่อมเช่ดนี้แบบสายเหลือสายคือเนาะยังเอาไปบ่ได้ม่ชอบชอบไม่ให้ตอนนี้ก็หลังจากเฮาเอาต่อออกเรียบร้อยเนาะก็มาปั๊บนาดินเรียบร้อยลก็เอาน้ำฮดไปเนาะตอนนี้ก็ลุงเพิ่นกำลังเอาน้ำฮดเนาะ หาม,มันแเหน็ดนะลุงเนาะ,ะ,ะทางนี้กะลุงเพิน่นกะมาเอาดินเมื่อน,นี้เอาดินทรายพเพราะเขาสิเทพื้นทำเพรเอาดินเพราะเอาสิเทหมดเลยเอามาเทไว้นอกเอามาปะไว้นอกก้อนเพิ่อนมาพเพราะไอ้เฮากะสิได้ปั๊บนาดินมันเรียบร้อยเลยกะบางทีเมื่อน,นี้กะสิเทเลย หรือบ่อยังบ่อพุพี่น้องกะเมืองเป็นเรื่อยเนาะตอนนี pues mm ้กะพ่อของน้องอ้ํากะมาเอาดินทรายเนาะดินทรายไว้เพื X, ่อนวันเดียวยั่นจะไปที่นี่จะไปคิดเฉลี่ยเรื่องไม้เรื่องยังเออจะไปคิดเฉลี่ยเลื่องไม้บ่อกี้นี่กันเไงทั้งเล็กทั้งไม้ทั้งเล็กทั้งไม้เนาะเดี๋ยวเพื่อนจิโทรหาละว่าเป็นบ่อ เออแต่มีเบอร์เจ <den> ้าอย่าบอกขอสิโทรหาเพื่อนเออโทรหาเพื่อนเลยก็จีบแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนบอกให้โทรหาอืมบริการมาเอาดินออกดินออกให้มันเอ่อเที่ยงก้อนแล้วก็ห้ากระซีได้เอาทรายที่มันเหลือกะห้ากระไปหมดอีกกองไว้กองไว้นะกะหมดอีกโทรหาแล้วของบด้มาคุยกับทางอ๋อทาเรื่องไม่เรื่องยังนะไม่บอกให้โทรแต่เมื่อแรกกูเละ ไอ้ไอ้สร um ้างเลยเพื่อนได้เซตให้ว่าเซตเองบ่สร้างนี่นะสร้างมานี่ยังบมวิทอยู่บบ่อ๋อเนี่ยถ้าคุยกับเพื่อนเพื่อนเลยถ้าเซตยังกันได้เนาะต้องคุยกับเพื่อนก่อนว่าเพื่อนให้ไปเฮ็ดเนาะถ้าเฮ็ดเฮ็ดน้ำกันก็ได้ละว่าเนาะได้เนาะเอ่อทำเป็นว่างกันสิมาซรอยเนาะตอนนี้กับเพื่อนมาดินหักปูนเอาไป เรียบร้อยเนาะปูนเนาะสิบลูกเอาไปแล้วสิบลูกเอาไปไว้แล้วปูนวันนี้อากำลังเอาทรายออกมาก,ก้อนเพิ่มมาพเพราะว่าเฮาสิดปั๊บนาดินแล้วก็เฮาการะสิเทพื้นบางที่กระสิเทพื้นมื้อน,นี้พี่น้องถ้าถ้าเป็นไปได้เนาะก็ะให้เพิ่นคือเก่าแหละมาช่วยือมื้อน,นี้บ่ให้ไปใช้มื้อน,นี้ฮะตอนนี้กำลังปั๊บนาดินอยู่แล้วก็เอาน้ำพุทธเนาะ มันแจบเลยลุงแก้วเว้ยแม่มาเฮ็ดลูลุเล่ๆได้บ่ได้เด้ฮะสินนานได้ตัวดีเนี่ยบได้และได้และตลอดฮ่าฮ่าฮ่เอาได้มากเด้อเจ้าเด้ออ่าตอนนี้กำลังอ่าประมาณนี้กะสิบโมงประมาณสิบโมงพี่น้องกะอาการกะถท่าว่าแดดบ่กับ่แดดวันไหนแต่ครึมๆแต่มันอาการฮอตเนาะอาการฮอตเนาะ ถามว่ามันแดดกับไม่แดดบ้านไหนพี่น้องแดดมกเขานะเออแต่แดดพอว่าแดดคุ้มๆเน,ะน,นาะตอนนีน้เขากำลังปั๊บนาดินเนาติดตามไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเ้อะอยู่ดีเอ่ยวันท้ายก็พี่น้องเพื่อนกำลังหนังทางในหักยังไม่ได้สัมผัสเพื่อนเนาะพาะเขากะเห็ดงานของเข้าไปก่อนเนี้อตอนแรกก่อนที่จบคลิปเขาเคยไปถามเออยเพื่อนเนาะ ตอนนี้เขาก็ยังปั๊บหนาดินก่อนให้มันไอ้เจ็บเรียบร้อยเนาะติดตามไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อตอนแนวก๊าลังเคลียร์ใกล้สิเล็วแล้วพี่น้องอันเฮ็ดเคลียร์แล้วก็หน้าขดบัวตานี่ยค่ะขดมันเจ็บเนาะเียนเพียงมันยังมันแนนนี่แหละกดเคลียร์เคลียร์มันแน่นนี่ก็ น้ำฮอดแล้วแม่เนาะแด่แล้วพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ18โปลายเนาะเฮาเียใกล้สิแล้วละยังบ่หลายปานดมครับสวัสดีเฮ็ดังนสวัสดีสาธิตผมยสาธิตนี่แดลเาขุดอ่าเอาดินมากองไว้กองไว้ก่อน ดิบเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้แ hmm. ล ah. ้วก็เอาปูนมาใส่พี <sh arp ort S 1> mm ่น้องปูนมาแต่ละกองละกองเขาก็เคี่ยวบาเดียวเลยบบบนี้พูดต่าทูต่าเลยบบบนี้ตอนนี้ฮัฟเพิ่งเอาใส่มาเป็นกองเป็นกองไว้เนาะตอนนี้กันเนาะกาดป้าหอนเลยพี่น้องเฮะติดตามไปเรื่อยพี่น้องติดตามผลงานฮัฟไปเรื่อยได้พี่น้องเด้อตอนนี้กัน ล้างเคลียร์พื้นที่อยู่พี่น้องก็ยังบอกเสร็จสิ้นเถื่อเนาะอาจจะเป็นมืออืสีได้มาอ่าอ่าเทพี่น้องเพราะว่ามือน,นี้ก็ยานมันบวแล้วเนาะเอากาสิได้เคลียร์ทำมันแล้วไปก่อนบางทีกัมืออื่นสีมาอ่าเทพี่น้องเริ่มหิวข้าวแล้วบัดนี้โอ้ยท้องห้องแล้วบัดนี้ฮะ,อะโอเคพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อ วอลเลองการเฮ็ดหน้านี่ยข้นไม่ตไปแข่งขันอยู่ตลาดโลกกูพูดงั้นแหละที่ได้ยัดได้เลนคัมนี่แต่ละปีเฮ็ดหน้ากูปีก็เกาะกูงอยโอ้ยขัดหมูมีเช่าหน้าพวกเช็ดถีกบบริสเตตเข้าแล้วเอาคำจริงโนดชูกินเข้าอีสไล่เช่าหน้าผู้ช่องขายอ้ฮอ่าตอนนี้กันเนาะในที่แล้วพี่เนาะจะตึ้งอ่าปั๊บเรียบร้อยเลยก็เอาน้าเหยียบให้มันเป็นตุ่มให้มันแหน่แข็งๆเนาะ บื่อเฮากระซี่ด้เอ่อเทพื้นบือนกะมืนอนี่กะเหยียบให้มันแน่นก่อนมันแน่นหรือว่าเฮาขัางน้ำไว้ให้มันแข็งก่อนจนังอยมือหนึ่งมืออื่นมาก,กะเฮากะสีได้ผสมปูนแล้วกะเทพื้นมือเงินอา่าลุยงานเลยคนะ เตรียมการมื <S <S ่อื่นยันแต่ทรายแล้วสิบกว่าพอนาออยู่ข้างนอกตักมาใส่ตักมาใส่นาะแล้วก็นคบมาแล้วเอาเอาเอาถั่มปูนมีแล้วก็พอแล้วอ่ะเดี๋ยเอากรเฮ็ดคูยังเรียบร้อยไว้เนาะ เมื่อินทำเกษตรได้ดำเนินการพี่น้องกะมืันนี้กะเอาไว้จบเนาะวัอนี้ได้เท่านี้พี่น้องกะมื่อินกะว่ากันไหมพี่น้องมื่อินเขาขูดออกเรียบร้อยแล้วโอ้โหเดีือดหัดเท้าเละปูน สามโมงแล้วพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะ,ะสวัสดีนะครับของทุกคนเนาะทุกคนที่เข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องอ่าทุกคอมเมนต์ก็เฮ็ดให้เฮามีแห้งอ่าเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะตอนณะที่เมื่อกี้แล้วกับอ่าคาตกบุคข้องมองไหนกันอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะมาได้พี่น้องเด้อเฮากั สีคอยสีซอยปรับปรุงให้ตัวเองแล้วว่าให้ทีมงานทำกับลุงกะสิได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นยิ่ง่งขึ้นไปพี่น้องจ้าแต่ไรบ่คักบ่แน่กะเขาเมมต์มาใต้คิดพี่น้องมาติมาชมมาอ่ามาว่ากันได้กับมว่ากันเนาะอ่าเห็ดยังกันมีคนที่สมเป็นการดีที่สุดพี่น้องเพื่อเขาจะได้กระตุ้นตัวเองให้เขาเห็ดดีไปเรื่อยๆยิ่ง่งขึ้นไปพี่น้องอ่าวันนี้ลุงกำลังผลิตกีโตมยุนน้องว่ามาไหวมื้อกะ ให้มันแข็งแข็งมัดจ้าหนึง่งเมื่อนค่ะกระสีดําเนินการเนี่ยเทพืชเมื่อินก่ะอย่าลืมมาติดตามคลิปเฮา,าเมื่อ่นพี่น้องติดตามว่าเฮาสีเออเทพืชแล้วบอมเมื่อนก่ะก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดติดตามกักดสันกระดิง่งแจ้งเตือนเนาะเป่อสีประพาดคลิปต่อไม้ของสองบอมมันชาแนลพี่น้องกัฝากไว้ท่านี้แล้พี่น้องเนะ้อรสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง